Audio Jungle.
ที่หอประชุมของสมาคมชาวไร่อ้อยจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่ 13 ตำบลสระกรวด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวง สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดกิจกรรมวันรณรงค์ลดการเผาในท้องถิ่นในโครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรประจำปี 2561 โดยมีนายอำนาจปาลาดเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันรณรงค์ลดการเผาในท้องถิ่นมุ่งเน้นนำร่องชาวไร่อ้อยจังหวัดเพชรบูรณ์ในพื้นที่อำเภอศรีเทพทั้ง 7 ตำบลซึ่งมีเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยมากกว่า 100,000 ไร่ของภาพรวมทั้งจังหวัดราว 400,000 ไร่โดยมีการจัดฐานกิจกรรมให้ความรู้แก่เกษตรกรจำนวน 4 ฐานประกอบด้วยฐานที่ 1 การจัดการดินให้เหมาะสมในการปลูกพืชและการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ฐานที่ 2 การผลิตศัตรูธรรมชาติฐานที่ 3 การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อยและการสาธิตการอัดฟ่อนใบอ้อยรวมทั้งฐานที่ 4 สาธิตการใช้เครื่องจักรกลคลุกใบอ้อย หลังจากที่สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ตระหนักว่าจังหวัดเพชรบูรณ์มีพื้นที่ทำการเกษตร 3,800,000 ไร่มีเศษเหลือของวัสดุทางการเกษตรเหล่านี้ซึ่งมีส่วนประกอบของธาตุอาหารพืชและอินทรีย์วัตถุที่เป็นประโยชน์ต่อพืชแต่เกษตรกรยังขาดการจัดการที่เหมาะสมมีการเผาทิ้งหลังจากการเก็บเกี่ยวเพื่อที่จะช่วยทำให้การไถพรวนทำได้ง่ายขึ้นเก็บเกี่ยวได้ง่ายขึ้นซึ่งการกระทำดังกล่าวนอกจากจะทำให้เกิดการสูญเสียอินทรีย์วัตถุและแร่ธาตุอาหารในดินแล้วยังเป็นการทำให้โครงสร้างดินเปลี่ยนแปลงเนื้อดินมีการจับตัวแน่นและแข็งทำลายจุลินทรีย์ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตในดินและแมลงที่เป็นประโยชน์ต่อพืชจึงได้มุ่งเน้นจัดกิจกรรมรณรงค์ลดการเผาในท้องถิ่นโดยเฉพาะเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยซึ่งพบว่ามีอัตราการเผาอ้อยสูงถึง 68% รวมทั้งเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรได้รู้ถึงประโยชน์จากการไม่เผาช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุและแร่ธาตุอาหารในดินช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและช่วยลดปัญหามลพิษทางอากาศลดปัญหาหมอกควันและลดปัญหาโลกร้อนด้านนายถนอมโพธิกุลนายกสมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์เปิดเผยว่าที่ผ่านมาสมาคมได้รณรงค์ให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยลดการเผามาอย่างต่อเนื่องแต่ด้วยปัจจัยหลายอย่างทำให้เกษตรกรยังคงใช้วิธีการดังกล่าวอยู่โดยมีอัตราการเผาอ้อยอยู่ที่ 68% ล่าสุดมีการส่งเสริมให้ชาวไร่อ้อยลดการเผาโดยหันมาใช้วิธีคลุกใบอ้อยหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อให้กลายเป็นปุ๋ยบำรุงดินช่วยลดต้นทุนการผลิตและเป็นการส่งเสริมให้ชาวไร่อ้อยหันมาเพิ่มมูลค่าจากวัสดุเหลือใช้ด้วยการอัดฟ่อนใบอ้อยส่งขายในราคาตันละ700 บาทโดยได้รับการสนับสนุนจากโรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรมเปิดรับซื้อใบอ้อยอัดฟ่อนในปีนี้มากถึง 5,000 ตันเพื่อนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตทางนี้นายดนัยศรีสังอุปนายกสมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์กล่าวเพิ่มเติมว่าหากเกษตรกรชาวไร่อ้อยหันมาตัดอ้อยสดโดยไม่ใช้วิธีเผาไฟนอกจากจะเป็นการขายอ้อยได้ราคาดีขึ้นแล้วเศษใบอ้อยที่หลงเหลืออยู่ในไร่ยังสามารถนำมาอัดฟ่อนใบอ้อยส่งขายได้ราคาตันละ700 บาทซึ่งการปลูกอ้อย1ไร่จะตัดอ้อยได้เฉลี่ย 12-15 ตันต่อไร่โดยอ้อย1ตันจะได้ใบอ้อยเฉลี่ย 8-9 กิโลกรัมซึ่งอ้อย1ไร่จะสามารถอัดฟ่อนใบอ้อยได้ประมาณ1ตันกว่าช่วยทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งด้วย